พี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3 l เกลอเวอร์ an, ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพ e เวอร์แพนขานตุสและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรโอ้โหที่นี่ครับผมอยู่ที่บ้านชากใหญ่ตํบลนายายอามอําเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีมีความรู้สึกว่าอยากนำเสนอมากถึงความสําเร็จของเจ้าของสวนที่มาก่อนหน้านั้นครับ เขาใช้เคมีในการดูแลรักษาสวนของเขาซึ่งเป็นหมอนทอง110ต้นและปรากฏว่าปี6-6ที่ผ่านมาเขาให้ผลผลิต7ตันจากต้นทั้งหมด87ต้นที่สำคัญครับอายุของทุเรียน7 1 0ปีเขาบอกว่าใช้เคมีอย่างหนักหมดไป3 0 0แสนกว่าบาทโอ้โหปรากฏว่าหลังจากนั้นพอเก็บผลผลิตไปต้นโซมมหาศาลครับไม่ว่าบงว่าใบเสียหายกันหนักมากจนที่เรียกกันว่าพื้นดินเนี่ยนะครับ แทบไม่มีร่มเงาของบใบไม้อยู่เลยหลังจากนั้นครับปี66เมษาเขาบอกเอาใหม่ละปรึกษากับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์บอกว่าจะใช้เต็มที่เลยกับ3เกลออโอ้ยท่านทียวโลบครับไม่น่าเชื่อก็ต้องมาบอกกันแล้วครับวันนี้ว่าผลผลิตที่ได้รับในขนาดนี้87ต้นอายุทุเรียน7-10ปีให้มาถึงครับขนาดนี้7ตันแล้วแค่2มีดนะครับ เหลืออีกตั้งเยอะแยะเขาบอกว่าจะได้ถึงสิตันด้วยกันแล้วภูมิใจนําเสนอว่ามันลดต้นทุนอย่างจริงจังพอใช้ไปแค่แสนกว่าบาทเท่านั้นเองไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อเพราะวันนี้พบกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับเมื่อกี้ผมได้กล่าวไปนั้นเป็นความจริงไหมครับจริงครับเอ้าแนะนําตัวให้เพื่อนพ้องได้รู้จักกันหน่อยครับสวัสดีครับผมชื่อนายกิษนะอาจจีนอยู่หมู่บ้านชากใหญ่ครับนะครับโอ้นี่ก็ เป็นผู้ที่เรียกว่าภูมิใจตอบว่าจริงเลยจริงเลยผมถามให้ที่ปรึกษาหน่อยนะครับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นะครับชื่อเสียงยังนมอะไรครับสวัสดีครับผมปรัชชพลอนันทนาบุรินนะครับเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ผู้ขายตัสารอินเกษตรครับโอ้โหที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์3เกลือนะครับในฐานะของพิกิตครับผมอยากถามพิกิตนิดนึงนะครับว่าส่วนที่เมื่อกี้ผมได้เกินต้นไว้นะนะครับสวนแห่งนี้เนี่ยเป็นสวนทุเรียนนะครับทุเรียนพันธุ์อะไรมี พื้นที่อย่างไรแล้วก็อายุเท่าไหร่ครับพื้นที่5ไร่ทุเรียนหมอนทองอายุก็อยู่ประมาณ7-10ปีปีนี้ที่ให้ผลผลิตนี่กี่ต้นกันครับประมาณ87ต้นปีนี้87ต้นใช่โอครับให้ผลผลิต87ต้นครับก่อนหน้านั้น ยังไม่รู้จักคู่ของพระเจ้์นั้นเป็นอย่างไรครับก่อนหน้านั้นที่ยังไม่รู้จักผมก็ใช้เคมีมาโดยตลอดเลยซื้อตามท้องตลาดพ่นไปพอพ่นไปเหมือนแล้วว่าเรารักษาใบเขาไม่ได้ขนาดเราพ่นบ่อยนะใบก็โซมโซมลงโซมลงเหลือแต่ลูกทุเรียนแล้วก็จะมีเป็นต้นป่วยจะเยอะต้นป่วยหมายความว่าอย่างไรมันป่วยยังไงมันจะมีเหมือนพวกคาบเชือ้อราเกาะตามลําต้นมั่งกิ่งบ้างอคาบดาๆะครับอ๋ผมอยากจะถามว่าแล้ว ตอนที่ปีหกหกนะใช้เคมีอย่างหนักต้นทุนที่ใช้เคมีนั้นเท่าไหร่ครับโอ้สูงสูงครับสองแสนกับสามแสนนะครับกับสามแสนนะครับครับโอ้โหเรื่องนั้นถ้าฟังจากที่พี่กิจเล่าเนี่ยก็ถือว่าใช้เคมีหนักมากสามแสนบาทเนี่ยเคมีอย่างเดียวกับที่ห้าไร่เนี่นะใช่ใช่อายุเจ็ดถึงสิบปีเนี่ยใช่ใช้กับสามแสนใช่ต้นทุนสูงมากใช่เพราะอันนี้หมายความว่า เป็นการรวบรวมทั้งหมดแล้วรวบรวมทั้งหมดเลยเอาแหละครับแล้วมันเกิดอะไรวิกฤตอะไรกับต้นของเราถึงมาหันมาใช้คู่หูมหัศจรรย์ก็คือว่าผมรู้จักกับพี่คมอยู่แล้วครับเราคุยกันมาโดยตลอดพี่คมเขาจะแนะนําผมก็เลยบอกกับพี่ว่าเดี๋ยวถ้าหมดตัดทุเรียนชุดนี้หมดผมจะเปิดใจใช้ของพี่อา้าวพูดอย่างนี้ถ้าผมไม่สอบถาม,มที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เลยม,มันยังไงครับเล่าเรื่องนี้ผมฟังนิดแต่ครับก็คือ ผมก็ทำมาหลายสวนนับเปที่ปรึกษาให้หลายสวนก็เอาความสําเร็จตรงนั้นเอามาให้น้องดูว่าตรงเนี้ยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตแล้วปัญหาพวกลาต่างๆโรคจะไม่ค่อยมีปัญหาครับแล้ก็ลดแมลงด้วยก็สงสารน้องรับสารเคมีเยอะนมครับพอใช้เวอร์แพนแล้ว สารที่มีลดลงลดลงยาลาแทบไม่ิชยเลยอ๋อเหรอครับครับผมและใบก็ใหญ่ยาวเงางันอ๋อเหรอครับครับเนน่ยนี่ขี้เียงหนี่แห่ที่ปรึกษาก็พูดเกินไปถามเจ้าของสวนดีกว่าครับความจริงมันคืออะไรครับก็เหมือนที่พี่คมพูดเลยเป๊ะเลยเพราะว่าผมฉีดอะผมก็ใช้แต่คู่หูมาโดยตลอดเลยครับทั้งลำต้นกิ่งใบผมฉีดแต่คู่หูไม่ได้ผสมยาแมลงเลยอ๋อเหรอฮะใช่ อ้านี่เราพูดได้เต็มปากเลยว่าเต็มปากเลยโอ้โหไม่ได้ใส่ย,ยาฆ่าแมาลงอะไรเลยไม่ได้ใส่เลยตอนช่วงทําใบก็ีแต่คู่หูเลย<อ>ผมจะใส่ย,ยา,มาแมลงก็ต่อเมื่อแตกใบอ่อนชุดแรกพอใบเขากลางผมก็จะไม่ได้ใช้พี่กิตกําลังจะพูดกับผมว่าสิ่งนี้คือเราลดเคมีที่เป็นฆ่าสัตว์ตพืชใช่ไหมครับใช่แล้วก็ฆ่าโรคพืชด้วยใช่ก็ลดลงไปลดลดมันก็เลยลดต้นทุนไปอย่างนั้นลดเอาล่ะครับพอหลังจากเก็บเกี่ยวครั้งนั้นเปิดใจแล้วเนี่ย ต้นของเรามันสวงที่พี่กิตว่าเมื่อกี้ถึงไหมครับทั้งเป็นดําทั้งอะไรต่างๆพอหลังจากที่เราใช้ครั้งแรกนั้นเราใช้วิธีการอย่างไรครับพี่กิตครับก็พ่นลงดินล้างดินล้างลําต้นเล่งลากปรับค่าพีเอสดมวเราใช่ใช่ใช่ตอนผมเข้ามาอาเหรอครับกับอาเป็นยังไงครับลองบอกวิธีการนน่เราเนี่ยก็บอกวิธีการเหล่านี้ทั้งหมดให้ผมฟังหน่อยครับเข้ามาที่แรกอะก่อนที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ครผมก็วัดค่าพีเอสก่อนวัดค่าพีเอสอะเขามีความเป็นกรดเป็นด่างเท่าไหร่ พอเรารู้ค่าเวทเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็มาเอาคู่งูเราใช่ไมในการผสมแล้วก็ฉีดในโดสที่แบบปรับค่าเวทเร็วที่สุดโอ้ใช้อัตราส่วนยังไงครับไอการปรับภาคค่าพีอัตราส่วนนี้ต้องถามเอาพิกิจมันยังไงแนะได้ไหมบอกเคล็ดลับหน่อยไหมทาลงดินเลยไขโตขัดซานสองขวดสองขวดเวอร์แพนหนึ่งซองหนึ่งซองใช่โคนต่อน้ำพันลิตรน้ำพันลิตรใช่ผมฉีดโชคเลยแล้วพีให้ถมเป็นยังไงที่จะเป็นด่างครับเหรอ ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นดีแลวเมื่อก่อนค่าพีเฮทมันเป็นอะไรครับกดวันนี้ปรับลงมาเยอะเลยเนาะถึงขั้นที่เรียกว่าเป็นกลางออกไปทางกลางอย่างนั้นก็หมายความว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่พี่กิตยืนยันยืนยันว่ามันสามารถปรับค่าพีเฮทได้ใช่ด้วยการใช้ไขโตซานสองขวดคู่หูหนึ่งซองใช่น้ำพันลิตรใช่เมื่อปรับไปเนี้ยพอปรับไปสักกี่วันกี่เดือนครับเราถึงเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นมากอาผมพ่นทุกๆุ0ิบวันสิบวันพ่นมาโดดยตลอ เพียงสามรอบเห็นเลยใบเขาจะแตกออกมาเห็นเลยครับแล้วก็ทั่วทั้งต้นสามรอบเห็นไหมน้องใช่สามรอบสามรอบเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นเห็นเห็นพอเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนั้นเนี่ยสิ่งที่ตามมามันเป็นไงครับใบดีพอถึงใบดีใบดีพอใบดีมันก็ต้องเตียมยาวโอ้ยาวด้วย ใบใบดียาวด้วยยาวลำต้นมันดูเหมือนว่าเขาสดชื่นลำคือกิ่งเขาไม่แห้งใช่มีน้ำมีนวลแล้วลากต้นที่ว่าป่วยลากที่เขาเสียเขาจะเกิดลากฟอยขึ้นมาใหม่ใช่ดูได้จากตาเปล่าแล้วนี่นะเห็นเลยครับเอานิ้วไปเขี่ยตรงพื้นดินเนี่ยครับมันก็จะสดชื่นขึ้นเลยใช่ใช่ใช่เห็นดูว่ามันอวบขึ้นมาเลยนะเห็นเห็นเลยก็หมายความว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็เป็นที่ภูมิใจใช่เพราะนี่คือเตรียมแล้วพอต้นดี ใบดีถูกไหมครับใช่ลากดีลากดีหาอาหารเก่งแล้วใช่ตอนมาติดดอกอ่ะโอ้โหติดดอกแทบเออกไม่ไหวจริงจริงมันยังไงดอกออกทุกกิ่งสวนอื่นที่เข้ามาดูเขาบอกเก่งมากที่ว่ากิ่งข้างล่างติดเพราะว่าสวนอื่นเขากิ่งข้างล่างไม่ติดเลยปกติไอ้กิ่งข้างล่างนี่มันจะไม่ใช่ใช่ไม่ค่อยออกไม่ค่อยออกแต่ของเราติดของเราติดเอาละครับพอถึงดอกแล้วมันติดผลดีไหมติดดีครับ ต่อให้รัดใบอ่อนถามว่ามีร่วงไหมก็มีแต่น้อยมากใช่ติดสะส่วนเยอะติดสะส่วนเยอะใช่เพราะต้นหนึ่งอ่ะปีเนี้ยผมเอาไว้ต้นนึ่งเจ็ดสถึงแปลูกแต่ถ้าต้นใหญ่ใหญ่แบบเนี้ยอายุสิปีร้อยลูกขึ้นอโอ้โหต้นสิปีร้อยลูกขึ้น <c oughs> 7เจดปี80ดิลูกใช่โอ้โหนี่สายแบกของจริงแบกทีเราสายแบก,พบแบกเพราะเรามั่นใจยังไงครับถึงเป็นสายแบกอย่างนี้ผม ลองมากกว่าเปิดใจอยากรู้ว่าเขาดีจริงแล้วมันก็จริงอย่างที่เขาพูดเอาละครับท่านผู้มีเกียรติผู้ชมที่เคารพครับนี่มาถึงตอนที่เรียกว่าท้ายรายการแล้วนะครับผมอยากจะถามครับตรงนี้ชัดเจนเลยนะครับครับปี2 5 6อตอนที่เราใช้เคมีเต็มที่นั้น3 0 0แสนบาทครับในการใช้ทั้งเคมีใช้ทั้งยาฆ่าแมลงอะไรต่งางๆ3 0 0แสนบาทปีนั้นได้ผลผลิต เท่าไหร่ครับประมาณ7ตัน7ตันก็อยู่ประมาณ8 0 0แสนกว่าบาท8 0 0แสนกว่าบาทใช่โอ้ได้เงินมาใช่แต่เป็นค่าเคมีไปแล้วใช่สามแสนใช่เดี๋ยวขอมือก่อนโอ้ได้เงินกำไรมาสี่แสนเองใช่ปีนี้ปี2,567เริ่มตัดไปเมื่อไหร่ครับเริ่มตัดไปเมื่อวันที่22มีดแรก22เมษาครับ มีที่สองก็เมื่อวานวันที่หนึ่งกับวันนี้หนึ่งพฤษภากับวันที่วันนี้วันที่สองพฤษภาใช่ขนาดนี้ไปกี่ตันแล้วครับเจ็ดตันฝ่าละเจ็ดตันกว่าแล้วครับก็ได้เงินมาแล้วนะครับแล้วก็ลูกมันอะขนาดของลูกมันเป็นยังไงกลมสวยอยู่ประมาณสองกิโลขึ้นสองกิโลขึ้นไปถึงสี่กิโลสี่กิโลก็ถือว่าเหมาะสมเลยนะเหมาะสมและลูกสวยครับผมชอบน้ําใสเขียวหยีนะฮะ ผู้เป่งเองกินอร่อยรสชาติอร่อยมากครับเรอใช่เป่งครับกลมทุกโลกเอาละครับนี่ยังเพิ่งยังเห็นเหลืออยู่เยอะเลยเนี่ยปีนี้คาดว่าน่าจะทั้งหมดกี่ตันสิบตันผมว่าน่าจะได้สิบตันสิบตันสิบตันใช้หญิงเกษตรด้วยปะหญิงเกษตรใช้ด้วยใช้ยังไงหญิงเกษตรหวานลอกโคนต้นละสองกิโลสิบวันมั่งสิบห้าวันมั่งแล้วแต่แล้วแต่ใช่ คาดว่าจะได้10ตันครับต้นทุนของหญิงเกษตรคู่หูเป็นยังไงบ้างโอ้โหบอกไปใครเขาจะเชื่อมือเนี่ยประมาณไม่ถึงแสนไม่เกินแสนไม่เกินแสนไม่ถึงแสนท่านทเคารพครับถ้าไฮไลท์ของการพูดคุยกันวันนี้กับพี่กิตนะครับว่าที่ปรึกษาที่ปรึกษาเรื่องจริงไหมที่เขาบอกว่าใช้ไม่ถึงแสนเนี่ยเพราะเราเป็นผู้ที่นําผลิตภัณฑ์3มเกลือมาให้เขาใช้เนี่ยจริงไหมครับจริงครับ น้องรอบแปลจะสั่งลังหนึ่งก่อนเปิดใจครับ,รบทางที่สองก็ติดใจเย็นใบสวยใช่ไหมสั่งเลยครับสองลังแลังแต่ล่าสุดก็สองลังแถมลังเนี่ย<อ>ครับก็ตีทุมสกิดหลังก็หมายความว่าในส่วนนี้ที่ปรึกษาช่วยบอกเพื่อนพ้องได้เถอะครับว่าบางครั้งนอกจากลดต้นทุนแล้วเนี่ยหลังจากการตลาดต่างๆเนี่ยที่เขาใช้แล้วเขาบอกต่อใช้ดีแล้วบอกต่อนี่มันจะเป็นยังไงบอกเพื่อนพ้องพี่น้องด้เยนะครับว่าผม ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยข้อดีจะแตกต่างนะครับก็คือในการลดต้นทุน,ทนการลดต้น,ท,นทุนก็คือหนึ่งเราเราซื้อเองครเราก็ได้เงินปันผลกลับคืนอยู่แล้วพอเราใช้ดีมีความมาัพใจในผลิตภัณฑ์ครับเราสามารถแนะนํและบอกต่อเราก็สามารถได้ค่าแนะนําจากการแนะนํและบอกต่อแล้วผมอ่าและทีมงานนะครับก็จะลงไปเป็นที่ปรึกษาครับไปดูสวนหน้าง,งานเลยครับว่าต้องการแบบไหนแบบไหนแล้ววางวางแผนเป้าหมายกันเราเราสามารถประเมินได้ครับอย่างของน้องกิจเราก็ประเมินนะเข้ามาที่แรกว่า ที่การันตีฮะก็ค <hi> ือ <uteur> ร้านขึ้น um, ร้านขึ to to ้นเพราะผมเิ็นต้นแล้วครับน้องว่าเอาจริงแล้วเขาไม่เคยได้ไงหลาปีนี้ก็ขอแจ้น้องแบบ50-50ผม50-50ก็มาจับมือกันอน้องก็ส่งงานให้ผมตลอดก็ตั้งแต่ทําใบเปิดตาดอกจนมาถึงเก็บผลผลิตครับผมเป็นความภาคภูมิใจนะครับในส่วนของพี่กิดเองครับจะได้บอกเพื่อนพ้องในการขอบคุณนะครับ ทั้งที่ปรึกษาและขอบคุณในผลิตภัณฑ์สร้างความมั่นใจให้กับเราอย่างไรครับเรียนเชิญครับพี่กิตครับมีคนเข้ามาดูหลายคนละผมก็ตอบคว์มจริงเขาไปเลยว่าผมใช้เวอร์แพนเขาอยู่ถ้าพี่สนใจยังไงก็ติดต่อผมมาได้ผมมีที่ปรึกษามีโค้ดขอให้ติดต่อผมมาครับใช้เยี่ยมจริงออนี่ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจครับที่ทางเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ร่วมมือกันจับมือกัน เื่อสร้างนะครับคุณภาพของผลผลิตที่สําคัญครับคุณภาพของเงินที่ได้รับกลับคืนมาและที่สําคัญกว่านั้นอีกครับคือคุณภาพของชีวิตครับที่ปลอดภัยจากเคมีต่างๆที่ลุมเลาเกษตรกรทั่วไทยในขณะน,นี้วันนี้มิสเตอร์เกษตรก็ขอขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ได้ให้ความรู้พลังในการทําการเกษตรเป็นอย่างดีโอกาสหน้าครับมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนจะติดตามผลการทํางานของ3ามเกลือแผ่นที่ไหนติดตามกันนะครับเพราะที่นี่ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ชิดชิตเงินหลายล้านครับวันนี้ลาไปก่อนทั้ง3คนครับสวัสดีครับ